ในอีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านผู้อำนวยการกำลังเดินทางมาถึงนั่นเองค่ะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับคณะครูทุกท่านนะคะ อย่างเป็น สำคัญต่อการดำเนินชีวิต และการทำงานในทุกสาขาอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการสามารถพัฒนาทักษะดิจิทัล และใช้เทคโนโลยี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดการอบรมเชิง
รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีกระนวนที่เคารพทุกท่าน การจัดการเรียนการสอน ซึ่งนับว่าเป็นโครงการที่ดีมีความจำเป็นในการที่เข้าร่วมอบรมจะได้นำความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ดีๆที่ได้จากการฝึกอบรมเข้ามาใช้ AI และพัฒนาวิจัยนะครับช่วง การเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้อย่างไอตา
กัญญาค่ะ คุณครูชัยวิชิตสุวรรณเรืองค่ะ คุณครูสวรักษ์ชัยคำพาค่ะ คุณครูจักรพงศ์อามาสมบัติค่ะ คุณครูอรทัยชัยสว่างค่ะ และคุณ
เป็นว่าองค์กรของเรานะครับ HKUK นะครับ แล้วก็ในวงที่สองก็คือเราตั้งแต่สมัยเก่าก่อนครับก็คือล้อจากของโรงเรียนก็คือ HKUK หลังจากเห็นภาพช้าแล้วจะได้พบกับคุณ
แจกเลยใช่ไหมคะ เราจะให้
ไปเลยค่ะในฐานะที่สวยที่สุด
ดิฉันอยากได้มากนะคะพิธีกรอยากได้นะคะ
อำเภอหนึ่งนวัตกรรมที่ของวิชาการอบรมนะคะ มีท่านวิทยากรนะคะคุณครูน้องไอซ์คนสวยนะคะ เรื่องนั้นก็ไปสู่
นะคะ ซึ่ง Gemini เนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะเป็นแล้วนะคะบางท่านที่สมัคร iMove ก็คือถือเป็นนักศึกษาของโครงการต่อมาเกิดปัญหานะคะ หลาย ๆ ท่านจะติดอัปโหลดเอกสารทันทีนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาไม่รู้จักว่าเอ๊ะเราให้นักศึกษาจริงไหมแต่ถ้าเราทำถือว่าตอนนี้สมัครเบราว์เซอร์เดียวแต่โอเค
ขอบคุณค่ะเชิญรับ
ประหยัดเงินน้องก็ไปทำศัลยกรรมเราสามารถ
<laughs>
ที่
ในทักษะกีฬา
ทั้งการเขียนแผนแล้วก็การสร้างแบบฝึกเราต้องมาดูอีกรอบหนึ่งไหมคะหรือว่า ให้ทุกคนไปที่ Gemini ได้ไหมคะ ดูนะคะว่า มันตรงกับที่เราสอนไหม เช่นมาตรฐานการเรียนรู้เนี่ยวตัวชี้วัดนะคะว4.6ใช่นะคะ มีอันนี้ด้วยนะแบบดีมาก ค่ะลงไปได้เลยนะคะลองพิมพ์ทัศนศิลป์อะไรก็ขึ้นหมดนะคะวิชาดนตรีวิชาตัวเองก่อนนะคะวิชาที่เรียน search เมื่อกี้ เสร็จแล้วนะโอเคขอมอบ RGB ให้คุณครูจักรพงศ์ต่อเลยนะคะ
อันนี้เป็นเฟสแรกนะครับ เฟสแรกคือการให้ความรู้กับคุณครูทั่วไป เฟสที่สองอย่างที่เราแจ้งกันก็คือ ทันไหมเอ่ย
ณรงค์ชัยค่ะ จันปัญญานะคะ น้องนกเอี้ยงนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ สมกับเป็น creator มือทองนะคะ ทุกท่านว่าใครคะ คุณครูวาสนาสอนศรีจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ปิดายุชาบัณฑิตพุทธเลยนะคะ
ดิฉันนางอนุวรรณสินดีนะคะ ตัวแทน ผู้เข้ารับการอบรมวันนี้นะคะ อบรม เรื่อง
นะครับ เหมือนอย่างคณะพวกเรานะครับก่อนที่จะได้มาเป็น นะครับยินดีด้วยนี่คือศรีกระนวนนะครับผมไปก็พูดห้วยนี้เป็นแผ่นดินแดนแห่งชาติขอให้ครับ